โลโอเค โอ้ย คือเป็นแต่เสียงดีแท้วะนี่ มาเด้อพี่น้อง บัดนี้หมอลำมาแล้วท่านผู้ชม กะสิลำอวยพรให้พี่น้องที่มาทำบุญมื้อนี้นะพี่น้องเด้อ มาฟังเบิ่งพี่น้องว่าสิพอผงชูรสบ่มื้อนี้เสียง <laughs> อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย วัดปากน้ำขออวยพรให้พี่น้องพ่อและแม่มีสุข อันโรคาความทุกข์อย่าสู่มีมาใกล้ ขอไว้ตายายให้แนวใดท่านคิดว่า ขอให้สมปรารถนา อยากมีนาและบ้านเฮือนใหญ่หลังสูง ให้พ่อลุงสมหวังอย่าโดนนั้นสา มีรถลาคันโกทันสมัยขับขี่ ให้ถืกลอตเตอรี่มีมั่งว่านั่งของ ให้รวยอย่างถูกต้องสมปรารถนานึก ให้มีตึกงามงามสวนสูงหลายชั้น อยากมีอย่างแนวนั้นให้มามือเจ้าไวๆ เจ้าเลี้ยงเป็ด เจ้าเลี้ยงไก่ เลี้ยงหมูหมาอังเหล่าเต็มแท้สู่ฟาร์ม เลี้ยงสัตว์บกและน้ำ ทำเกษตรแนวใด ปลูกให้ปอหรือมัน ให้ยางหรืออ้อย ผู้มีนาขายข้าวปุ๋ยอย่าแพงขึ้นค่า เฮ็ดสวนยางพารา บักถั่วข้างแตงเต้าให้หน่วยงาม ปลูกบักอึ ปลูกบักน้ำ ปลูกผักกาดกระเทียมหอม เฮ็ดอีหยังให้มันงาม พืชพันธุ์ให้มันโก ยามจะมีหลานน้อยความเพียรให้เฮียนเก่ง สอบเสังหยังก็ให้ได้แถวหน้าว่าผู้นำ อย่าเป็นเด็กขี้ดื้อคือลูกเทวดา ใหญ่เป็นหมู ใหญ่เป็นหมา อย่าลวงอันธพาลดื้อ ยามแม่หาขายซื้อกำไรล้นอังหนอแม่หนอ นั่งนับเงินร้อยล้าน จนเต็มบ้าน โอ้ย ว่าอังโอ้ย โอ้ย โอ้ยนางโอ้ โอ้ยละนาง ขอบคุณค่ะ นี่คืออวยพรให้สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มาทำบุญมื้อนี้นะพี่น้องเด้อ คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคนที่มีกิจการก็ให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะพี่น้องเด้อ สู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย ขอบพระคุณค่ะ เอา
เอาอีกบ่
ท่านเจ้าคุณเอาอีกไหม
เอาอีกบ่นี่
หมอลำถาม
เอาอีก ละมาบัดนี้แม่เอ๋ยแม่ เสียงลอยตามกระแสก้อง มาตามของดอกคืนส่ง สาวบ้านทงดอกพี่น้องเอาเสียงฮ้อง ฝากผู้ฟัง ละมือนี้ยังบ่ห่างดอกอืดห่างเด้อทั้งเสียง การดำรงชีวิตหากสำพอนอเพียงนี้ ละมาเอาดีทั้งลำลองย้อนเอาสวนบ่กวางเอา จังบ่สวยคือเขา ผู้เพิ่นมียศสัน นางมันคันเฮอราษฎร และตั้งผิวพรรณเปลืองไว้เป็นการกองย้อนพวกฝุ่นธุรีพง วงตระกูลซุ้มแสงเสื้อเผาสาย จังไทยบ้าน บุญสมภารจังได้โง่ขึ้นโค้งมาเป็นหงบัดมืดคำ มาขายเสียงลำพอศรัทธา เพิ่นจาง แม่ศรัทธาเพิ่นจ้างไว้พอได้ค่ารถมือ ละต้นไอ้สูงต่ำเตี้ยอย่าเฝ้าเบื่อเด้อแฟนเขา นางขอเอาเสียงลำฝากพี่ชาย แต่ลำลอง และจะมาตกถึงห่วงในสายแห่บัดน้ำลวง เมื่อนี้ถือว่าดวง สร้างมาเห็นทอนอ้อยอ้อย ขอรอยยิ้มอ้อย แม่นแน่เด้อ ขอรอยยิ้มโอ้ย แม่นแน่เด้อ เด้อคุณยายโอ้ยโอ้ยโอ้ยนางโอ้ โอ้ย ละนาง ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยไพเราะมาก ม่วนเด้
สวดสวดนี่ ขอบคุณค่ะ สิมีพิธีหยังต่อ
พิธีต่อไปก็คือเราก็จะมีแห่เทียนเสร็จแล้วก็ scholarship ใช่ไหมคะ
ก่อนมาจากไหนบ่
ก็หลังจากนั้นก็รำก็ฟ้อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะสนุกสนานกันนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
เอายาก่อนบ่ ยาก่อนบ่
ค่ะ ให้ทุกคนมานั่งประจำที่นะคะ ขอเชิญทุกๆ ท่านมานั่งประจำที่นะคะ I like to invite everybody to come back to the seating. That way we will look very nice and full again. So for those of you who are done eating, come on back up. We are going to be doing our ceremony next. It will be a parade of the big candle. So come on up and have a seat.
เราจะ เราจะมีพิธีท่องหรือว่าจะมีดนตรีหรือว่าจะแห่อะไร
เราจะท่องพิธีโอเค ล่างนะ
อย่ามาไกลหลาย
เอาทั้งสองคนหรือคนเดียว
สองนี่ละ
ถ้างั้นสองก็เอาใกล้ๆ กัน
เออ อยู่ไกลๆ กันนะ ตาจังว่าหนาไง
นะคะ ขอเชิญทุกๆ ท่านมาหล่อเทียนนะคะ Did everybody get a chance to do the making of the candle? Melting the wax to make the candle? Did everybody get a chance to do that? If you have not, come on over. We would like you to participate in doing the ceremony of making the candle, เข้าพรรษา candle. Thank you ค่ะ เดี๋ยวฝนจะมาแล้วนะคะ คงจะต้องเริ่มพิธีแล้วนะคะ
ทำเลยค่ะ
ทำเลย เดี๋ยว
ไปไหนหมดเนี่ย กระทงไหน
ค่ะ เดี๋ยวขอเชิญทุกๆ ท่านมานั่งนะคะ พูดก่อนที่จะไปเชิญพวก
เชิญเข้ามานั่งข้างในก่อนนะคะเด้อ ท่านผู้ชม ญาติโยมทั้งหลาย สิได้เฮ็ดพิธีก่อนฝนสิมาเด้อจ้าเด้อ นั่งประจำที่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝนสิมาก่อนพี่น้อง พี่น้องเอ๋ ยคำว่าบุญบุญนี่บ่มีขายตามตลาด มีเงินหลายเป็นหมื่นล้านไปขอซื้อเพิ่นบ่ขายคำว่าบุญ ผู้ใดทำผู้นั้นได้มันบ่แม่นมรดกคันทำบุญเห็นสวรรค์บ่กินทานเห็นนรกห่วงอบายภายไตพี่น้องเอ๋ยผู้มีหลายท่านหลาย ผู้บ่มีกะท่านหน่อยได้คือกันบ่แตกต่าง การทำบุญทำทานเพิ่นบ่มีช่องว่างหลายหรือน้อยก็ยายหน่อยหรือหลายก็ได้คันใจพ้องบริสุทธิ์หน่อยก็ย่อมือนำมันแข่งกันบ่มีใดพี่น้องเอ๋ยคันทำบุญไปแล้วให้ย่อมือเหนือกระหม่อมทำจิตใจให้พร้อมกุศลสร้างสิหลั่งไหลยามมีชีวิตอยู่อย่าลืมเด้อน้องอ้ายเอาใจใส่ทำกุศลอย่ากังวลนำสมบัติทรัพย์สินรายได้เบิดความหมายตายไปแล้วเหลือผลบุญที่เฮาก่อสิได้เป็นข้าวห่อเป็นแสงเทียนนอส่องไต่อ้อยขึ้นเมื่อฟ้าโอยสู่สวรรค์ขึ้นเมื่อฟ้าโอยสู่สวรรค์เด้อคุณยายโอ้ยโอ้ยนางโอ้ยละนางผู้ใดทำบุญไปแล้วก็ได้ขึ้นสวรรค์นะพี่น้องเด้อโอเคค่ะเชิญที่สู่ต่อค่ะ
Oh, that was really nice of it's not quite a singing. I don't know what we call หมอลำ What would we call หมอลำ
ลำล่องเฉยๆลำล่องลำลอง
ลำลอง I know, but in English, I'm saying.
เป็นเล่าประวัติเล่า story เฉยๆ
It's a classic northeastern type of music,
Story.
Of singing, of storytelling.
สำหรับทำบุญได้ขึ้น สวรรค์
So I know there is a term in English, but I'm just not quite sure what it's called. But it is a storytelling type of chanting. It's almost like a chant. Not really. So that was, she's telling the story and also giving us blessings. พร้อมแล้วนะคะที่จะพระอาจารย์ดามานันทะ What we're going to do is ท่านเจ้าคุณ will start the ceremony, and I think we might be Either do the scholarship later or you can go before scholarship, whatever, but let ท่านเจ้าคุณ start and then we'll let you. It might be a parade first. I don't know, whatever ท่านเจ้าคุณ wants to do.
เอามอบให้เด็กก่อนก็ได้ จะได้ไม่ต้อง
โอเค ได้ค่ะ ถ้างั้นก็อาจารย์ดามานันทะ why don't you go ahead and <clears throat> do yours real quick, and then we're gonna do scholarship next. Okay. ให้อาจารย์ดามานันทะ พระอาจารย์ดามานันทะ has a <clears throat> certificate from the governor and lieutenant governor that will be bestowing or giving to our temple and also the Thai associations. So, Ajahn Dhammananda, go ahead and share with us what it is that you have on behalf of the Governor Whitmer and